สวัสดีครับ ชื่อซานครับ อัศรันมะครับ อายุ 24 ปีครับ
เป็นนักแสดงละครเวทีที่รัชดาลัยด้วยนะครับเล่นเรื่องอะไรมาบ้างแล้วครับ
ครับผม ก็มีสี่แผ่นดิน The Musical ครับ แม่นาคพระโขนง The Musical Still on My Mind Lady of the Stage แล้วก็โปรเจกต์ล่าสุดก็คือบัลลังก์เมฆ The Musical 2019 ครับ
เป็นนักแสดงอยู่ดีๆมาพากย์ภาพยนตร์ได้อีก
ครูที่อยู่ในโรงละครก็เรียกไป cast เสียง เพราะว่าตอนนั้นมีภาพยนตร์เรื่องอาลาดิน เรื่องต่อไปก็มีโอกาสได้ไป cast เป็นเสียงซิมบ้าในเรื่อง The Lion King 2019
เอ้ยอยากฟังเสียงซานภาคได้ไหมอ่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึงก็ได้ครับอาลาดินได้ครับ
อาลาดินที่เล่นกับจินนี่อ่ะที่เล่นกับจินนี่
โอเค
ชุดฉากไหนก็ได้
จินนี่ เธอช่วยเสกฉันให้เป็นเจ้าชายได้ไหม บางทีนะเจ้าหญิง บางทีเราก็ต้องออกไปข้างนอกบ้าง ด้วยพรมวิเศษนี่ไง ไว้ใจข้าไหม เจ้าไว้ใจข้าไหม
เฮ้ยขนลุกเลย
ประมาณนี้ครับ
ชอบใจชอบใจแต่ว่าชอบดูการ์ตูน
เพราะเสียงเขาจะมีแบบขึ้นจมูกหน่อยๆ
ก็เพิ่งดูล่าสุดมานี่ไงอ่ะแต่ดูในกล่องนะ
เสียงเสน่ห์มาก
เอ้าไปดูในโรงอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้ดูในโรงไม่มีเวลาไปดูในโรง
อ๋อ
เถื่อนไหมพ่อเถื่อนไหม
เถื่อนไม่เถื่อนแล้วมันชัดแล้วก็เลย
ถ้าเป็นซิมบ้าเสียงแตกต่างไหม
ซิมบ้าใช่ไหมครับซิมบ้าเสียงมันก็จะหน่วงขึ้น
สิบ้า
มันก็จะมีความเป็นสัตว์มากขึ้น
เอ้าเสียงเป็นสัตว์มากขึ้นไอ้แจ็คภาคนี้เสียงเป็นสัตว์มากขึ้น
<coughs> ใช่ครับ
ไอ้แกว่าไงหรอ แจ็คเป็นหมูป่าน่ะ
หมูป่าหมูป่า
<laughs> ซิมบ้าใช่ไหมครับ นาล่า เธอต้องชอบที่นี่ ที่นี่มีทุกอย่างจริง ๆ เลยนะ มันมีทุกอย่างที่เธอต้องการ เชื่อฉันเถอะ อยู่กับฉันนะ ที่นี่เป็นที่ของเธอจริง ๆ
โอ้โห
ประมาณนี้ครับ
ตอนโตแล้ว
ใช่ครับผม
มันจะมีตอนเด็กกับตอนโต
ใช่ ตอนเด็กก็จะเป็น cast เด็กครับ
โอ้ซานโชคดีมากเลยนะ รู้ว่างานที่พี่ตั๊กกับพี่ตั๊กทำงานในวงการมาแทบจะครบทุกอย่างแล้ว พี่โน่รู้ไหมว่างานอีกอย่างหนึ่งนะที่หนูอยากทำมากๆเลยเป็นภาคนี่แหละ อยากมากเลย
ผมเนี่ยพากย์เรื่องใหญ่มาเรื่องหนึ่ง ในชีวิตแล้วก็โดนนักข่าวถามเยอะมากว่าได้พากย์รู้สึกยังไงผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่าภูมิใจหรืออะไรเรื่องอะไร
ทำไมอ่ะ
จอเจียวจ้าว
เฮ้ยผมดูเฮ้ยผมชอบนะ
แล้วรู้ไหมว่าพากย์เป็นเสียงอะไร
เป็นไร
เสียงก็
ผมดูดีดีผมชอบ
แล้วทั้งเรื่องมีแต่เสียงผมเป็นไอตัวนั้นอะ คุยอยู่กับพระเอก
เอาแล้วตอนพ่อภาคเจอนางเอกไหมอ่ะ
อะไรนะ
นางเอกเจอนางเอกไหม
โอ้โหตัวแสบเลยเพราะว่าไอตัวนี้มันเป็นตัวสั่งงานเรื่องนางเอกอยู่แล้ว
เหรอ อ๋อ
มันอยากได้มันอยากได้
ลุงรงชอบไหมล่ะเรื่องการพากย์อะไรเงี้ย
ชอบเพราะว่าลุงก็อยากพากย์แล้วก็อยากให้มีนักแสดงด้วยอ่ะ
งั้นลุงรงมาพากย์ลุงรงมาพากย์อ่ะดาวมาเล่น
ลองดูครับลองดู
เป็นหนังว่าคนชาวเขาชาวเผ่า
อ๋อโอเคลุงลงภาค
ชาวเผ่าที่ออกมาในแอฟริกาเดินออกมาแล้วก็แนะนำตัวเองให้คนรู้จักก่อนแสดงความดีใจด้วยการหัวเราะก่อนโอเคไม่ต้องออกเสียงนะ ดูได้ไหมถ้าเกิดสมมุติว่าได้ปั๊บเนี่ยติดต่อลุงให้ไป
ได้ครับได้เลยครับขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยฮะ
แสดงเนี่ยแสดงให้เสียงให้มันเหมือนด้วยคือเวลาโทนเสียงมันเป็นยังไง acting เราก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่แบบไม่ใช่ อาปากน้อย
เมื่อกี้ยังไม่ได้ยิ้มอะไรเลย
ไม่เอาเยอะๆหน่อย
ยังไม่ได้อะไร
โอเค
ฟันเหยินเฉยๆยังไม่ได้ทำอะไร
ครับครับ
อ้าว นี่แค่ขำ acting ยังกินขาดเลยนะพี่ดาว พรุ่งนี้มาชมกันต่อว่าลีลาการพากย์หนังของลุงรงค์และนักแสดงอย่างพี่ดาวจะออกมาเป็นยังไง บอกเลยว่าฮาสุดๆ
ซานอยากแข่งกับใครครับ
อยากแข่งกับรุ่นพี่ครับผม
อยากแข่งกับพี่ตีนะ
เฮ้ย
ฝากตัวด้วยครับรุ่นน้องครับ
<laughs> ซานจะร้องเพลงอะไรครับวันนี้
จะร้องเพลงเงียบๆคนเดียวครับผม
อ๋อพี่เบิร์ดพี่ตีเอาอะไรสู้น้องซาน
คนไม่มีแฟนครับคนไม่มีแฟน
โอ้โห
ที่เห็นในความตั้งใจในวันนี้นะคือเขาก็อยากทำแบบเต็มที่
โอ้ยอย่างซานแบบโอ้โหแบบของเขาเหลือเฟืออะไรเงี้ย perfect แล้วอะ